ให้คุณชายขึ้นไปจะสะดวกกว่าให้พระอาจารย์มาเงี้ยนายก็ท่านก็อึดอัด
ก็คงขออนุญาตก็คงจะมีเลี้ยงขอบคุณคณะกรรมการที่ไปช่วยงานก็จะเชิญนายไปด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับ
ครับ ครับได้ไม่ใช่ปัญหาได้เลย
เดี๋ยวให้ทางคณะกรรมการเตรียมงานไว้ว่าโอเควันที่เท่าไหร่เท่าไหร่จะแจ้งล่วงหน้า
ครับ ก็คงไม่ต้องจะยุ่งยากกว่าฮะคือเชิญนายไปคุยเรื่องงานตัวนี้ดีกว่าไปขอบคุณกัน
โอ้ครับครับผม
ทีหลังดีกว่าเดี๋ยวเพราะยังมีหลายอย่างที่จะต้องร่วมทำงานกันอยู่
ครับต่อเนื่องครับผม
นะคุณนาย
ขออนุญาตท่านเลขา
ครับนะครับ
นมัสการท่านผู้อำนวยการที่เคารพ งานนี้ก็เป็นงานหนักสำหรับวิทยาลัยสงฆ์ เพราะว่าหลังจากวันนี้ไปแล้วในฐานะที่มาวันนี้ทีมงานจะต้องไปดูผังที่ แล้วจะต้องไปลง อาคารต่างๆหรือสิ่งที่จะใช้สอยในเนื้อที่ถ้าทำไปน้อย กับผมมีประสบการณ์ดีไม่ดีอาจจะไม่ได้หรือจะให้มาแค่5ไร่10ไร่เพราะมีลูกงานน้อยเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ที่มาก
ไม่ได้ เขียนผัง
ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปเป็นต้นไป
โปรเจกต์
ทาง มหาวิทยาลัย จะต้อง ดำเนินการ ลง ทำผังเลยว่าจะมีอาคารอะไรบ้างใช้เนื้อที่ตรงนั้นตรงนี้เป็นอะไรต่างๆเพราะจะต้อง
ไม่ มันต้อง
ทำ master plan อันนี้ออกมาแนบกับสิ่งที่เราจะขอ
master plan ต้องมี master plan
ครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็นมัสการด้วยความเคารพว่า หวังเอาไว้เพียง 50% แต่ถ้าได้บุญบารมีที่เหนือขึ้นไป มันจะได้ร้อยก็เป็นเรื่อง ของบุญวาสนาของวิไลของมหาวิทยาลัยต่อไปนะครับแต่ก็กราบนมัสการว่าท่านจะต้องนำ ผู้บริหารและคณาจารย์หรืออาจจะต้องขอร้องนักวิชาการที่อื่นรีบทำ ผังอันนี้ให้สำเร็จ
ครับ master plan ตัวนี้ขึ้นมา ขออนุญาตครับท่านเลขาเป็นประธานเทิดไท้องค์ราชันด้วยฉะนั้นอาจารย์ดรฉลาดคุยกับท่านได้เลยจะเอาแบบไหนจะขอท่านแบบไหน
แล้ววันนั้นขออนุญาตท่านอาจารย์ได้เจอกับคุณชายด้วยใช่ไหมฮะ
ดรคม
ที่ผมรับรองท่านที่
ได้นั่งทานข้าวด้วยกันโอเค
ครับที่รับรองวิทยาลัย
วิทยาลัยเกษตร
แต่ผมว่า
เกษตร
ผมตอนนั้นรับรองในฐานะไปใช้ที่วิทยาลัยเกษตรผมใช้อำนาจของการเป็นประธานมูลนิธิวิทยาลัยเกษตรบุรีรัมย์ครับ
พื้นที่ท่าน ขอบคุณมากๆเลยฮะ คุณชายเริ่มฝากขอบคุณมาไม่ทราบว่าท่านไหนมาบ้างแต่ก็บอกให้ฝากขอบคุณมา ก็ไม่ใช่ปัญหาท่านก็มีอะไรก็ดำเนินการได้เลยแต่ว่าส่วนผมนะจะช่วยอะไรได้มากน้อยขนาดไหนก็เต็มที่อยู่แล้ว
ครับเดี๋ยวผม ครับ
คุณชายก็พร้อมอยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องพระพุทธศาสนานะท่านก็พร้อมอยู่แล้วแล้วก็ท่านบอกเราอยู่แล้ว ครับ
ก็ท่าน ดรลองเคลียร์กับ ท่านเลขาได้เลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องเทิดไท้องค์ราชัน
ครับก็อย่างที่ได้นำเรียนนะครับว่า
ครับ
โครงการนี้จริงๆตัวหลักก็คือเรื่องงบประมาณ
ครับ
ซึ่งตอนนี้เรามีหน่วยงานหลัก
ครับ
ก็คือวิไลสงฆ์เนี่ย เชื่อว่าจะนำเอาโครงการนี้เข้าไปเป็นโครงการ ในส่วนของวิไลสงฆ์อยู่แล้ว
ครับ
และขณะเดียวกันเนี่ยเราก็อยากจะบูรณาการกับหน่วยงานอื่นๆอย่างเช่นมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ถ้าเกิดวิไลสงฆ์สถานที่ยังไม่พร้อมเนี่ยเราก็จะให้หน่วยงาน อื่นๆเข้าร่วมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเทศบาล แม้แต่ส่วนของทางการศึกษาอย่างเช่นสำนักงานเขต หรือหลายฝ่ายนะที่มาในวันนี้ก็จะมาร่วมฟัง กิจกรรมอันนี้ด้วยเพราะจะต่อเนื่องกันถึงกิจกรรมใหญ่ที่จะมีทั้งการปลูกป่า
ครับ
มีทั้งเรื่องของการเปิดศาลากลางจังหวัด
ครับ
มีทั้งเรื่องหนองน้ำที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเคยได้มีดำริในการสร้างที่เป็นดูป่าเจ็บล้อมอะไรอย่างนี้นะฮะรวมทั้งเรื่องของกิจกรรมที่ องค์ประธานหรือสมเด็จพระเทพท่านจะมีกิจกรรมร่วมกับเราในการแสดงนาฏศิลป์สร้างสรรค์ ซึ่งเชื่อว่า
คือแข่งขันระนาดเอกนะฮะ
ครับ
อันนี้ประเทศต้องทรงโปรดอยู่แล้ว
ครับทั่วประเทศเลยครับผม
ครับ ซึ่งถ้าเกิดตอนนี้ได้เรียนให้ท่านเลขาทราบอย่างนี้ก่อนนะฮะแล้วว่าส่วนเราต้องคงต้องคุยกันในรายละเอียดอีกที
จะลงกิน
ครับ
ครับ
ได้ครับก็ไม่เป็นไรก็ตรงนี้เดี๋ยวรับเรื่องทั้งหมดแล้ว
ครับ
คุณ
ครับผม
เนี่ยก็รับเรื่องให้ผมนิดนึง
ครับผม
นะแล้วก็มีอะไรเดี๋ยวกัน
ขออนุญาตครับผอ.ชาวท่านลองเป็นตัวแทนของมหาลัยราชภัฏก็
ครับสวัสดีครับท่าน
เคลียร์เรื่องวัฒนธรรมนะครับเป็นผอ.วัฒนธรรม
ครับ
ครับเชิญครับ
พอดีได้ทราบเรื่องว่าอยากจะมีการแข่งขันระนาดเอกนะครับก็ทำการบ้านไว้ส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นการประกวดระนาดเอกทั้งทั่วประเทศ
ครับ ครับ
นะครับโดยกรรมการเนี่ย เราเล็งไว้ก็คือศิลปินแห่งชาติตอนนี้มีอยู่3ท่านที่เกี่ยวกับระนาดเอกคือเพิ่งได้สดๆเลยคือพันโทสนอดวงสุนทร
ครับ ครับ
เป็นลูกศิษย์ครูมะลิไพเราะ แล้วก็อีก2ท่านก็ได้อยู่แล้วนะครับก็คณะกรรมการเนี่ยก็คงมีอุปสรรคพอสมควรในการที่จะคัดเลือก
ครับ ครับ
แล้วก็การประกวดครั้งนี้เนี่ย จะคัดเลือกมาให้เหลือ 2 3 3 หรือ 5 5 รางวัลแล้วก็สามารถที่จะมาบรรเลงถวายต่อหน้าพระที่นั่งด้วย แล้วก็โอกาสต่อไปคือจะต้องขอพระราชทานถ้วยพระราชทานด้วยในการ
โอเคครับ ทูลเชิญเสด็จด้วยหรือเปล่าครับ
ก็วันที่เสด็จที่พระเทพเสด็จปลูกป่า
อยากจะ
อ๋อวันนั้นเลยใช่ไหมโอเคครับ
หรืออะไรจะจัดงานนะฮะครับ ก็ตอนนี้ท่านจิมมี่กำลังเคลียร์กับท่านเนวินกับ
โอเคครับ
ท่านชัยอยู่ตรงนั้นนะฮะ
แล้วเรื่องถ้วยขอมาหรือยังครับ
ตอนนี้เรากำลังคุยโครงการกันอยู่ครับ
ในเบื้องต้นไงฮะ
เอาทำมาเลยฮะว่าเอารายละเอียดมาก็ได้แล้วเดี๋ยวให้ทางโครงการทำไปให้ก็ได้ฮะ ขอดูรายละเอียดวัตถุประสงค์และการจัดงานก่อนถ้าอะไรไม่เข้าใจเดี๋ยวทางโครงการเขาทำให้ได้รับวิจัย
ครับ คือ ครับ
ทำเรื่องขึ้นกราบบังคมทูลก็ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว
ครับ ผมจะเอาแบบในลักษณะแบบลงกินเนสบุ๊กนะฮะก็คือเป็นร้อยๆวงมาบรรเลงเต็มอัฒจันทร์ทั้งหมดแล้วก็ร่วมกับพระเทพตรงนั้นนะครับผมหลังจากที่ทีมที่ชนะทางหากแล้วก็ทีมที่ของจังหวัดหรือทั่วประเทศและเข้าแข่งขันอย่างการตีระนาดเนี่ยอย่างสามรางเนี่ยก็คือทุกโรงเรียนสามารถตีได้เหมือนกันหมดอย่างเงี้ยต่อเพลงต่อช่วงช่วงเลยอย่างเงี้ยฮะการแข่งขันน่าจะลงแบบนั้นมันเป็นไฮไลท์ที่สุดยอดนะฮะและการรำนาฏศิลป์เหมือนกันเราก็จะเป็นมีท่าบังคับเสร็จแล้วก็จะจบแบบไหนแบบไหนลงไปอย่างนั้นมันถึงจะเป็นไฮไลท์ที่ทำให้ทุกคนติดตามและการแข่งขัน
ครับ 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 ครับ
นำสิ่งที่ดีๆ มาเสนอมาพลิกแพลงนะครับผม
อ๋อดีฮะดีดี
ครับ คือมันต้องทำอะไรเป็นไฮไลท์ของบุรีรัมย์เลยนะฮะ
ครับ ท่านผอ.มีอะไรให้ทางโครงการช่วยเหลือหรือสนับสนุนอะไรบ้าง
ก็เหลือแต่ว่าเราคุยรายละเอียดให้ชัดเจนขึ้นมา
ครับ
แล้วก็จะนำโครงการเสนอขึ้นไป
ได้ครับ ทางโครงการรับอยู่แล้วครับเพราะวันนี้มาวันนี้คุณชายบอกว่าทีมคณะมาเนี่ยให้ต้อนรับให้ดีที่สุดเลยฮะ
ครับ ก็
ก็ยินดีฮะ
ทุกท่านก็ได้ยินจาก <laughs> ปากของท่านเลขาเองนะครับว่ารับตรงนี้ตรงนี้มาเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะประสานและดำเนินการ
ครับ
แทนหลวงพ่อไปตรงนั้น
คือดีใจอย่างว่าผมไปกันนานมาแล้ว
อ่า
ว่าหลวงพ่อได้เห็นว่าได้รู้ว่าตัวตนผมเป็นใครไม่งั้นก็จะเหนื่อยเหมือนกันว่าหลวงพ่อมาแล้วมาเจอใครก็ไม่ทราบ
อ่า ท่านเลขาครับขออนุญาตครับคือต้นไม้ชัยพฤกษ์ใช่ไหม
ราชพฤกษ์
ราชพฤกษ์ที่บุรีรัมย์ไอ้ที่มหาลัย
ได้ครับ
เขามีตาย
อืม
ที่จะไปปลูกใหม่ตัวเนี้ย
เดี๋ยวขออนุญาตเสริมนิดนึงครับ
เชิญครับ
คือเมื่อวันที่ 16 เมษายน 2536 สมเด็จพระเทพเนี่ยเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดศูนย์วัฒนธรรมอีสานใต้ แล้ววันนั้นเนี่ยพระองค์ได้ทรงปลูกต้นไม้ ถ้าจำไม่ผิดคือต้นพยุงครับ
ครับ
ต้นพยุง ทีนี้ด้วยดินของสภาพตรงนั้นเนี่ยมันเป็นดินแล้วก็มีหินเยอะรากมันลงไปไม่ได้ แล้วก็มีพายุมาเนี่ยมันก็เลยล้ม เราพยายามที่ขุดแล้วก็ ปลูกเข้าไปใหม่ ก็ไม่รอดนะฮะ นี้ก็เลยปรึกษากันในทีมว่าเอ๊ะต้องทำเรื่องกราบบังคมทูลไหม แล้วยังคาราคาซังอยู่ พอดีได้คุยกับคุณพระเอกบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้อง เดี๋ยวถ้าพระองค์เสด็จก็หาที่ปลูกใหม่ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ
ได้ครับ
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าพระองค์เสด็จเนี่ยก็จะขอความอนุเคราะห์ว่าขอพระองค์เมตตาปลูกต้นไม้เพื่อ
ได้อย่างนั้นได้แต่ว่าถ้าจะไม่จริงๆก็ต้องกราบบังคมทูลขอไปก็ได้หรือว่าจะ ช่วงที่ทูลเชิญเสด็จก็ให้ท่านไปปลูกใหม่ก็ได้
ครับ
ไม่ใช่ปัญหาครับ
ก็ตอนนี้ก็คือกำลังวางผัง
ก็ เรื่องนี้ก็อยากจะให้มันสอดคล้องและให้มันเป็นรูปกระทำแล้วมันอ้างได้เผอิญที่มหาวิทยาลัยมีอาคารหนึ่งที่ พระองค์พระราชทานนามให้
ครับ
นะครับพระองค์พระราชทานแต่ยังไม่เปิดเป็นอาคารใหญ่นะครับเป็นอาคารใหญ่ นวปัญญานะครับ
นวัตปัญญา
ก็พอดี
นวัตปัญญา
นวัตปัญญา
ครับ
นะครับเพราะถ้าไปเปิดอาคารหลังนั้นก็พร้อมกับปลูกต้นไม้ได้เลย
ครับ
ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องเก่าเลยครับ
ครับ
นะครับถ้าอย่างนี้แล้วเรื่องเก่าไม่ต้องไปพูดถึงไปเปิดอาคารใหม่แล้วก็ปลูกต้นไม้
โอเค ครับครับโอเคเหมาะเลยครับเหมาะเลย
ได้เป็นกิจกรรมที่ ครับ
ก็แล้วแต่ทางคณะจะให้ทำไงก็บอกนะครับว่าทางคุณชายท่านก็พร้อม
ครับ ก็มีต้นไม้มจรที่จะต้องปลูกใช่ไหมผมที่มจรก็แล้วก็ตัวนี้ก็ไปในโครงการเหมือนอย่างที่ท่านดรบอกอย่างนี้นะครับผม
หนุนนำอยู่แล้ว ครับ ครับ
ประมาณ ต้น
ต้นไม้ชื่ออโศกนะ
อโศกใช่ไหมหรืออะไร
อืม
ครับผม
หาได้ไม่เป็นไรต้นอโศกต้นพยุงต้น
ที่ก้ามีใช่ไอ้ก้าที่จังหวัดมีไหม
ไม้มงคลนะ
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา